สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาน้องสาวมาธนาคารพี่น้อง สวัสดีน้องจัน
สบายดีจ้า
ครับผม
สบายดี สวัสดี FC บ่าวนุนะคะ
มื้อนี้มาหยังน้อง มาหยังมื้อนี้ เห็นว่าทักหาอ้าย
มื้อนี้น้องจันก็ทักมาหาบ่าวนุเนาะ ให้บ่าวนุพาไป
เปิดบัญชีนั่นเองพี่น้อง เพราะว่าการที่เปิดบัญชีได้เนาะ ต้องหนึ่งมีใบอนุญาตทำงานพี่น้อง
แม่น
แล้วก็มี MOU เนาะ นี่น้องเพิ่นก็คือมีเบิดแล้วครับ
มีครบเบิดแล้ว
นี่ครับ นี่ MOU นะครับ เฮ็ดเบิดเท่าไหร่นี่ล่ะ
เฮ็ดเบิด 10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทพี่น้องนะครับ ได้ MOU มาเนาะ แล้วก็สิมาเปิดธนาคารพี่น้องนะครับ ว่าเฮาสิใช้หยังแน่เนาะ เวลาคนลาวอยากมาเปิด หรือว่าคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้นะครับ อยากเปิดบัญชีธนาคารไทยเนาะ เป็นแรงงานอันนี้นะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่น้อง ถ้าว่ามีใบอนุญาตทำงานแบบนี้นะครับ มี MOU นะครับผม สามารถเปิดได้เนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าธนาคารใดที่จะรับเอาแน่นะครับพี่น้องนะ จะมีเนี่ยครับผม ลองขึ้นไปเนาะ
จะสามารถเปิดได้
แม่นๆ ไปครับผม
ไปอีหลีบ่ ไป ไปรับชม
รับชมนำกันครับ ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องครับ ไป ขึ้นบันไดเลื่อนเลยเนาะ ก็คือนะครับ เปิดบัญชีนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อเก็บออมเงินไว้นะครับ เพราะว่าถือเงินสดหลายบางเทื่อมันเหี่ยเด้ ถ้าใส่ธนาคารก็สิปลอดภัยแน่ครับ เดี๋ยวโทรน้องจันมาเปิดบัญชีนี่เงินหลายแท้สิว่าแหละ
บ่แม่นเด้อพี่น้อง
ออมเงินไว้เนาะ แบบแม่นๆ มี 100 หนึ่ง 200 ก็พอได้เติมเข้าไปพี่น้องเอ้ย
ความสะดวกของเราเอง
แม่นๆ ไป เฮาสิเข้าไปเยอะ ขึ้นอีกบันไดเลื่อนหนึ่ง นี่ครับ อยู่ที่นะครับ ห้างพี่น้อง ห้างแถวรังสิตนั่นเองนะครับ น้องจันจะได้บ่เห็น เขาว่าบ่าวนุคือบ่พาน้องไปเที่ยวสงกรานต์แหน่ เขาว่า เป็นจังได
ติดงานหลาย อันนี้ก็คือหยุดงานแล้วจังได๋มา
โอ้ย ปีใหม่ก็บ่ สงกรานต์ก็เฮ็ดเวียกแม่นบ่
สงกรานต์ก็เฮ็ดพี่น้อง
สงกรานต์ก็บ่ได้หยุดครับ ก็คือหลายๆ คนถามว่า อ้าว บ่าวนุนี่คือใจลำแท้ว่าซั่น บ่พาน้องไปเที่ยว บ่พาน้องไปเลาะแหน่ อยากพาไปอยู่ครับ
อยากไปอยู่
แม่นๆ แต่ว่าน้องเพิ่นบอกว่า พี่น้อง พี่ เฮามาถามกสิกรก่อน นี่ครับ
บ่าวนุก็ชวนอยู่ แต่น้องจันบ่มีเวลา
แม่นๆ เดี๋ยวเฮาสิไปเปิดกสิกรพี่น้องครับ เพราะว่ากสิกรนี่จะเข้าร่วมกับธนาคารหลายๆ หลายๆ ประเทศนะครับพี่น้อง ก็เลยว่าลองเปิดกสิกรเบิ่ง ว่าเพิ่นสิเว้าจั่งใดนะครับผมนะ เดี๋ยวเฮาสิจั่งมาอธิบายสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่าเปิดได้บ่นะครับ มาเปิดเบอร์ใหม่ครับพี่น้องครับ เป็นค่ายทรูนะครับผม นี่พี่น้องนะครับ เปิดซิมเรียบร้อย ซิมหยัง ใส่ซิมหยังนี่
ทรูมุกจ้า
ซิมทรูมุกเนาะ เพราะว่ามันจะไวนะครับ ซิมทรูมุก แต่เฮาใส่เน็ตใส่หยังก็แบบจุใจเลยครับ
ต้องมาเปิด เบอร์ใหม่แล้วก็
แม่น
เราจั่งสามารถแบบไปเปิดบัญชีได้
ครับ ครับ ราคาซิมเท่าไหร่ ราคาซิม
ราคาซิม
150 เอ้ย 50 บาท 50 บาท แล้วก็มีเน็ตด้วย มีเน็ต 150 เป็น 200 นะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ อากาศอยู่ห้างนี่เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้อง
ที่เฮาอยู่นอก
ฮ้อน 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 เดี๋ยวจะขึ้นทางนั้น จะขึ้นทางนั้นครับ ผมไปเลย ธนาคารหลายนะครับ ประเทศไทยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเปิดธนาคารใด แต่ว่าจะเปิดกสิกร
ถ้าเลือกจะเปิดธนาคารกสิกร
แม่น นี่ก็แม่นนะนี่ครับพี่น้อง อย่างอันนี้ TTV ธนาคารบ่ค่อยคุ้นเคยปานใด ปกติกรุงเทพ กรุงไทย กสิกร ออมสิน ที่แบบโฆษณาดู๋หั้นนะ ที่แบบถึงชื่อ ถึงชื่อ
แบบว่าคนนิยมกันเนาะ
แม่น กสิกรก็เป็นธนาคารที่คนลาวแบบเปิดหลาย
แม่น
เพราะว่าเขาร่วมกับธนาคารลาว
กสิกร ไทยพาณิชย์
แม่น
ธนาคารกรุงเทพเนาะ
แต่ว่าสำหรับแรงงานนี่เขาเจ้ามักจะเปิดกสิกร ขึ้นมาชั้น 3 ชั้น 4 พี่น้องนะครับ เมื่อกี้ไปเปิดซิมอีก ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง นี่ครับพี่น้องเอ้ย เปิดบัญชีนะครับมื้อนี้ เพราะว่าน้องจันว่าเก็บเงินสดบ่ค่อยอยู่เพิ่นว่า
แม่น
ก็เลยว่าอยากเก็บเงินอ่อน เห็นในมือยามใดนี่ อยากกินแต่อันนั้นของกินพี่น้อง สวอจักโตแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ก็เลยแบบ
เพิ่มน้ำหนักตลอดครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เด้ ชั้นนี้ ชั้นนี้ครับ
ออมในบัญชี
แม่นบ่ เออ ชั้นอีก ชั้นอีก ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ของในบัญชีนี่มันไคแน่พี่น้อง มันบ่เห็นเงินเด้ ถ้าเฮาถือเป็นรูปลักษณ์นี่ โอ้ย มีแต่อยากซื้อแล้วเห็นหยังกันล่ะ
อันตรายแน่เนาะ แบบว่าเฮาอยาก แบบว่าอยากเก็บสะสมไว้ในบัญชีมันก็สิปลอดภัยหยังนะ
แม่นแม่น
แต่ว่ามีเงินหลาย แต่ว่าบ่มีหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าอยากเปิดเพื่อความสะดวก
เปิดเพื่อเก็บออมก็เก็บออม มี 2-3 พันก็เปิดพี่น้อง <laughs> เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นให้เปิดอยู่แล้ว แม่น
มี 100 บาทก็เปิดได้
เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถามธนาคารกสิกรไทยนะครับ เมื่อกี้เดินมา แต่ว่าลืมเปิดเบอร์ใหม่พี่น้อง ไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สิมาถามพนักงานเพิ่นเนาะว่า คนลาวสิเปิดได้บ่พี่น้อง มาถามเบิ่งนำกันเนาะ คนลาวมาเปิดธนาคารที่ไทยจะได้หรือเปล่านะครับ
มาดูคลิปนี้มีคำ
มาเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด คนบ่หลายปานใดเนาะ อยู่ห้างเนาะ
แม่น
นี่เพิ่นทำการแม่นบ่ 6 โมงเพิ่นก็ปิดแล้วเด้นี่ โอเค ไปพี่น้อง เฮาเข้าไปครับ นี่พี่น้อง ผู้สาวลาวเปิดบัญชีไทยครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกจ้า
ไล่แล้วครับผม พี่น้องเอ๋ยนะครับ
สรุปเปิดได้
เปิดได้นะครับผม เพิ่นใช้หยังแน่น้อง เพิ่นใช้ เพิ่นถามยากบ่
บ่ยากเลย เปิดง่ายๆ เลยพี่น้อง
มีหยังแน่ เอาสิ่งอันดับแรกเพื่อพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นอยากมา หนึ่ง ใบอนุญาตทำงานพี่น้อง สองก็อีหยังอีก
แล้วพาสปอร์ต
อันนี้แม่น MOU มันกับพาสปอร์ตบ่นี่
พาสปอร์ต MOU
โอ้ นำกันเนาะ
โดย
สองอย่างนี่จบเลย
ก็คือสามารถไปเปิดได้
อ๋อ เพิ่นถามหยังแน่บัดนี้ เพิ่นถามเกี่ยวกับ
เพิ่นก็สิถามว่าเฮ็ดงานอยู่ไส
โอ้ เฮ็ดงานอยู่ไส
แล้วก็ที่อยู่
ที่อยู่ไส
แม่น
เพิ่นบ่ถามว่ามีเงินเดือนหลายแล้วนี่บ่ เพิ่นบ่ได้ถามบ่
เพิ่นก็ถามว่า
โอ้
ได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
อ๋อ ได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่เนาะ เพื่อ
เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
เพื่อความชัดเจนพี่น้องครับ น้องจันมาเปิดเองเพื่อหยัง น้องจันเพื่อออมเงินหรือเพื่อหยัง
ออมเงินแล้วก็
เพื่ออยากโอนแน่เนาะ อยากโอนจ่ายนั่นนี่เนาะ เพราะว่าอยู่ประเทศไทยนี่ ส่วนหลายเพิ่นก็ใช้เงินออนไลน์นั่นแหละ เงินอยู่ในอากาศ แม่น มันก็ง่าย
ง่ายพี่น้อง
ถือว่าเป็นการทันสมัยอีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะครับ ก็เลยว่าน้องจันเพิ่นบ่กล้ามา ให้บ่าวนุพามานะครับ
บ่าวนุพามาเปิดเนาะ
แม่นๆ ถือว่าเปิดไล่นะครับผมนะ ไผที่มีบัตร MOU หรือว่าแรงงานลาวเนาะ อยากมาเปิดกะบ่ยาก ธนาคารหยังน้องเปิด
ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
พนักงานเพิ่นเว้าดีบ่น้อง เพิ่นบริการดีบ่
พนักงานบริการดีพี่น้อง
เพิ่นเว้าม่วนดีเนาะ บ่าวนุฟังเบิ่งก็ยัง
แนะนำดี แล้วก็มีประกันชีวิตให้พร้อม
โอ้ หลากหลายเลยครับ
ประกันชีวิตให้พร้อมเนาะ
ก็เลยว่าพี่น้องครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้องจัน
ค่ะทุกคน ถ้าเรามาถูกต้องถูก
แม่นๆ
กฎหมายก็เฮ็ดหยังก็สบาย แม่น ประเทศไทย
บอกง่ายๆ ก็คืออยู่บ้านเฮาเลย แต่ว่ามีเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ ทำงานแบบ ว่าง่ายๆ ว่ามีใบอนุญาตทำงานนะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบถูกต้องตามนโยบายบ้านเพิ่น
ไปเฮาก็บ่ต้อง
แม่น
สบายใจเนาะ
ครับ ครับ ไป โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาน้องจันไปชิมไอศกรีมพี่น้องมื้อนี้
ย่างเล่นก่อนจั่งเมือเนาะ
เพราะว่าเพิ่นกำลังหยุดงานพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์ก็บ่ได้หยุด ก็เลยว่าสิพาน้องเพิ่นไปเลี้ยงไอติมจักหน่อยครับ
วันหนึ่ง
แม่น ไป เดี๋ยวเฮาลงไปนี่เลย นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ มาเที่ยวห้าง มาเปิดบัญชี
เที่ยวห้างจ้า
แล้วก็สิหาหยังกินจักหน่อยครับ เลี้ยงไอติมเพิ่นจักบาท
กินแก้ฮ้อนก่อนพี่น้อง
เพราะว่าส่วนหลายนี่ โอ้ย พี่น้อง เพื่อน้องจันเพิ่นสิว่างนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ครับ เฮ็ดงานคู่มื้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดงานทุกมื้อ
บ่าวนุก็อยากได้น้องเขยมาดูแลอยู่พี่น้องครับ เพราะว่า
เคยอยู่
น้องเพิ่นก็ชีวิตโดดเดี่ยวแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปทางไหนก่อน จะออกทางไหนฮะ ทางออกนะพี่ ทางเข้า นี่ครับผมพี่น้อง ผู้บ่าวไทยสนใจหลายจั่งใด แบบสมมุติว่าเขาสิจีบได้บ่น้อง เขามักได้บ่ หรือว่าต้องเบิ่งกัน ถามว่าคุยได้บ่นั่นนี่เนาะ
คุยได้พี่น้อง เป็นกันเอง
ครับ ครับ คุยได้ แต่ว่าเรื่องฮักเรื่องมักมันต้องเบิ่งกันอีกนะครับ
แม่น มันต้องเบิ่งกันก่อน
บ่าวนุก็บ่อยากให้คนมาตั๋วน้องบ่าวนุเด้ บางเทื่อมาจีบแล้วมาตั๋วนั่นนี่พี่น้อง บ่เอาเลยครับ เห็น FC คอมเมนต์หลายว่าบ่าวนุบ่อยากได้น้องเขยแน่บ่ว่าซั่น อยากได้อยู่พี่น้อง อยากได้อยู่ อยากให้มาเบิ่งดูแลน้องเนาะ เพราะว่าน้องก็ใหญ่แล้วครับ
แม่ก็
แต่ว่าอยากได้
เคยอยู่เด้
แม่น แม่น อยากได้อยู่ แต่ว่าก็คือมาด้วยความจริงใจเด้พี่น้องนะ แบบว่ามาลมแบบหลอกลวงนี่ก็บ่เอาเลยครับ มาลมด้วยความฮัก ความจริงใจเนาะ ความเอ็นดูนี่ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับ แม่นบ่
จ้า
ครับผม น้องจันอยู่ไทยจักปีละ ตั้งแต่เริ่มมานี่
อยู่ 4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้วเนาะ โอ้ ครับ ถือว่าชีวิต
อยู่จนใหญ่อยู่ปีแล้วทุกคน
แม่น ตั้งแต่อายุ 18 19 ก็เริ่มเข้ามาประเทศไทยเนาะ จนมาฮอดคุมื้อนี้ครับ เกือบสิ 23 24 แล้วพี่น้อง อายุก็ได้ <laughs> นี่แหละครับผม พี่น้องเอ้ย
ตัวเลขเนาะ
ครับผม ไป เดี๋ยวสิพาเพิ่นนะครับ ไปชิมไอติมนะครับ ชิมไอติมจักบาทพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสิว่าบ่าวนุใจดำอีหลี สิว่าไปเที่ยว โอ้ย พาแต่ผู้อื่นไปใส่ชุดไทย พาแต่ผู้อื่นไปหาเที่ยวหาเล่น
อยากไปใส่ชุดไทย
บัดน้องจันบ่พาไปใส่บ่วะ อ้าว บ่าวนุก็เลยแบบ สิว่าน้องตัวเองบ่ฮักบ่ สิว่า <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ว่างครับ
จริงแล้วบ่มีเวลา
แม่น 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 โอเคครับทุกคนครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่ไปเปิดธนาคารเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อไป EP ต่อไปพี่น้องครับ สิพาน้องจันไปซิมไอติมนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ
จั่งใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
ครับผม
กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง
พบกันใหม่ EP หน้านะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีจ้า